สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆทำ Awakening Challenge ของ Skin Mystique นะคะ เป็นสกินสาวสวยผมแดง เดี๋ยวเราจะต้องใส่สกินนี้ไปทุกๆครั้งในการทำ quest นะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด เอาละค่ะ ไปดูกันว่าต้องทำอะไรบ้าง Use a Phone Booth as Mystique เราจะต้องใส่สกิน Mystique ไปใช้ตู้โทรศัพท์จำนวนทั้งหมดหนึ่งครั้ง ทรายจำไม่ได้แล้วว่าตู้โทรศัพท์มันอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ แต่ว่าหนึ่งที่ที่มันมีชัวร์ๆก็คือหน้ารูปปั้นด็อกเตอร์ดูมที่เมืองดูมส์โดเมนค่ะ เพื่อนๆใส่สกินมาแล้วก็ไปเข้าใช้งานตู้โทรศัพท์หนึ่งครั้งก็จะผ่าน quest นี้ค่ะ Deal damage with different rarity pistols as Mystique เราจะต้องใช้ปืนพก สาม ระดับทำ damage โดยที่ใส่สกิน Mystique อยู่ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นตาเดียวกันนะคะ การหาปืนพกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยยาก แต่ว่าจะต้องจำให้ได้นะคะว่าใช้สีไหนทำ damage ไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้สีเทาสีเขียวไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าสีฟ้ามันหายากหรือสีอื่นๆมันหายากนะคะ ก็แนะนำให้ไปเล่นทีม Rumble เพราะว่าทีม Rumble เนี่ยอาวุธทุกอย่างเริ่มต้นจะเป็นสีฟ้าค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าใน Fortnite นะคะ ก็มาที่ Item Shop แล้วก็กดตรง Support a Creator จากนั้นก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของทรายนะคะ โค้ดนี้จะรีเซ็ตทุกๆสิบสี่ วัน ดังนั้นก็เช็คก่อนซื้อนะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คได้จากการที่ดูทางด้านขวาของร้านค้า มันจะมีคำว่า Creator Support ก็จะบอกว่าเรากำลัง support ใครอยู่ หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้านะคะ ก็จะมีบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ Emote as Mystique after eliminating an opponent เราจะต้องใช้ emote ประจำตัวของ Mystique หลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้ หนึ่งในความสามารถของ Mystique นะคะ ก็จะเป็นการปลอมตัวเป็นคนที่เราฆ่าได้ ดังนั้นเมื่อเพื่อนๆไปฆ่าใครได้แล้วนะคะ พอกดใช้ emote ประจำตัวของเขาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเป็นการก๊อปสกินอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าสกินที่หาซื้อไม่ได้แล้วอย่างเช่น Renegade Raider นะคะ เราก็จะมีสกินใส่ในตานั้นๆด้วยนะ